ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ 88 ไม่ทราบว่าจะทำเช่นไรต่อดีหรือพระสนม จากที่ได้ฟังข้อมูลจากท่านข้าว่าหมู่บ้านซิงหลานนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วหนานเคอชิงเหยียนคงจะยื่นมือมาไม่ถึงที่นี่ หรือก็คือ ข้าตัดสินใจแล้วพวกเราจะใช้ชีวิตหลังจากนี้ที่นี่แหละสนมซูกล่าวพร้อมกับสายตาเอ็นดูที่มองไปทางบุตรทั้งสอง ท่านคิดดีแล้วงั้นหรือ ใช่ สภาพแวดล้อมของที่นี่ต่อให้เทียบกับทุกพื้นที่ในอาณาจักรหยานแล้วก็นับว่าดีกว่าหลายขุม และถึงแม้ค่าเฉลี่ยของระดับพลังของคนที่นี่จะได้กว่าอาณาจักรหยานแต่หากก็ยากที่หนานเคอชิงเหยียนจะตามมาราวีพวกเราถึงที่นี่ก็คงจะยาก เหยอกังคิดตามก็พบว่าที่นี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วหากจะอยู่ในอาณาจักรซิงหลงนี้ จุดมุ่งหมายเดิมของพวกเขาคือเมืองหลวงของอาณาจักรซิงหลงเพราะรู้มาว่าจักรพรรดิองค์ก่อนคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักร จึงคิดที่จะไปทำข้อตกลงกับทางราชวงศ์ซิงหลงเพื่อขอลี้ภัยโดยแลกกับข้อมูลบางอย่างของอาณาจักรหยาน แต่บังเอิญพวกเขาได้ใช้เส้นทางของอาณาจักรเซี่ยและชายขอบของเทือกเขาสี่ยอดที่เป็นเส้นทางที่อันตราย ที่เป็นผลมาจากทั้งสงครามและถิ่นฐานของสัตว์อสูรพวกเขาจึงได้พบกับหมู่บ้านซิงหลานนี้ก่อน ตอนแรกก็คิดแค่จะแวะพักสัก 3-4 วันเพื่อสืบหาข้อมูลและสถานการณ์ของอาณาจักรซิงหลง แต่ก็ไม่คิดเลยว่าพอได้ลองเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแค่ไม่กี่วันพวกเขาก็ไม่อยากจะออกไปจากที่นี่แล้ว จึงได้เลื่อนการเดินทางออกไปเรื่อยๆทีแรกก็1 วัน 2 วันจากนั้นก็อาทิตย์จนสุดท้ายก็เลื่อนอย่างไม่มีกำหนด แล้วก็มาถึงวันนี้ก็เกือบจะครบ1 เดือนแล้วที่พวกเขามาอยู่ที่นี่ เอาตามจริงเหยอกังเองก็มีความคิดที่จะอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันเพียงแค่ยังกังวลถึงความปลอดภัยของพระสนมตรงหน้าจึงมีความลังเลอยู่พอสมควร ข้ารู้ท่านกังวลอันใดท่านเกรงว่าหนานเคอชิงเหยียนจะส่งคนมาตามล่าพวกเราใช่หรือไม่ เหยอกังไม่ตอบได้แต่ทำสีหน้ากังวล ไม่ต้องกังวลหรอกในช่วงที่หนานเคอชิงเหยียนกำลังบ้าคลั่งก่อสงครามกับอาณาจักรอื่นไปทั่วอีกฝ่ายคงไม่มีเวลามาสนใจพวกเราหรอก และต่อให้สงครามจะยุติลงแล้วก็ใช่ว่าอีกฝ่ายจะมาตามล่าพวกเราเสมอไปคนสารเลวนั่นก็ได้อำนาจไปหมดแล้ว หยวนเอ๋อที่มีสิทธิ์ในอำนาจเองก็หนีมานอกอาณาจักรแล้วแบบนี้อีกฝ่ายคงไม่ตามจองล้างจองผลาญถึงขนาดนั้นหรอก ท่านไม่ควรวางใจนะขอรับคนโลภมากและกระหายในอำนาจแบบนั้นหากมีคนที่เป็นภัยต่ออำนาจของมันมันไม่มีทางรามือไปอย่างแน่นอน ได้ฟังคำทัดทานที่แฝงไปด้วยความเป็นห่วงสนมซูก็ยิ้มอ่อนแล้วกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลข้ามีความคิดแล้ว เจ้ามีวิธีติดต่อกับคนของสำนักเทียนหลงหรือไม่ นี่ท่านจะ สนมซูพยักหน้า ข้าต้องการพึ่งใบบุญของสำนักเทียนหลงแม้ดูภายนอกขุมกำลังของสำนักเทียนหลงจะสู้กับคนของหนานเคอชิงเหยียนไม่ได้แต่หากจะลงมือกับสำนักเทียนหลงเห็นทีว่าหนานเคอชิงเหยียนก็ต้องจ่ายออกไปไม่ใช่น้อย ข้าได้ยินมาว่าเจ้าสำนักเป็นถึงบรรพชนยุทธขั้นที่5ส่วนลูกศิษย์ของเขา2คนก็เพิ่งทะลวงผ่านระดับบรรพชนยุทธไปหากไม่ส่งกำลังรบระดับมหายุทธหรือบรรพชนยุทธมาเป็นกลุ่มเชื่อเถอะว่า คนพวกนั้นมีได้แค่มาแต่ไม่มีกลับไปข่าวลือความโหดเหี้ยมของเจ้าสำนักผู้นั้นข้าได้ฟังมาเยอะเลยหลักใครไปมีเรื่องกับเขาไม่มีจุดจบที่ดีสักราย พระสนมการจะทำร้ายท่านไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับสำนักเทียนหลงเสมอไปหรอกขอรับ ท่านก็น่าจะรู้วิธีที่พวกขุนนางและราชวงศ์ชอบทำกันนะขอรับ หือลอบสังหารสินะ เหยอกังพยักหน้า ต่อให้สำนักเทียนหลงจะช่วยเหลือท่านแต่ข้าก็ไม่คิดหรอกว่าหอผู้พิทักษ์นั่นจะมีความสามารถมากพอจะป้องกันเรื่องนี้ได้ขนาดพวกเราแฝงตัวอยู่ที่นี่มาเกือบเดือนแล้วยังไม่รู้ตัวเลย เหยอกังนึกถึงตอนที่เขาและพวกพ้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในช่วงนี้พวกเขาไม่รู้สึกถึงการเป็นปฏิปักษ์หรือการตรวจสอบใดๆจากคนกลุ่มนี้เลย ฮือฮือฮือท่านหัวหน้าหน่วยท่านคิดจริงๆหรือว่าพวกเขาไร้ความสามารถสนมซูกล่าวยิ้มยิ้มใบหน้าแสดงให้เห็นถึงความงดงามที่หาใดเปรียบ ท่านหัวหน้าหน่วยหากคนกลุ่มนี้ไร้ความสามารถจริงหมู่บ้านซิงหลานคงไม่สงบสุขได้ดั่งเช่นที่เป็นอยู่หรอกต่อให้เจ้าสำนักคนนั้นจะเป็นที่น่ายำเกรงก็ตามจะคุมพวกผู้บ่มเพาะมากหน้าหลายตาที่สัญจรไปมาได้หรือ ท่านก็เห็นนี่แม้คนพวกนั้นจะไม่ได้เดินตรวจตราไปมาเหมือนกับพวกทหารแต่ก็จัดการปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จและรวดเร็วทุกทีไป เกรงว่าพวกเขาแค่จับตาดูเฉยๆหากไม่ก่อเรื่องหรือเป็นตัวปัญหาพวกเขาก็ไม่ลงมือหรอกข้าคิดแบบนั้นนอ เห็นสตรีตรงหน้ามั่นใจในสถานที่นี่เหยอกังก็ไม่คิดจะโต้แย้งใดๆต่อ ขอรับ ครืน เอ๊ะเกิดอันใดขึ้นจู่ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุแรงสั่นสะเทือนนี้แม้จะไม่มากราวกับแค่10 ล้อที่วิ่งผ่านหน้าบ้าน แต่นั่นก็ทำให้เหยากังเกิดความหวาดระแวงแล้ว แม่นางเหยาดูแลพระสนมด้วยเดี๋ยวข้าออกไปดูด้านนอกเองว่าเกิดอะไรขึ้น พูดจบเหยอกังก็เปิดประตูวิ่งออกไปนอกบ้าน เขาสอดสายตาไปรอบก็พบกับผู้คนจำนวนมากกำลังมีสีหน้างุนงงบางคนก็มองไปมาอย่างสงสัยบางคนก็วิ่งพรวดออกมาจากบ้านเหมือนกับเหยอกัง เหยอกังเดินไปสอบถามคนที่เดินอยู่บนถนนว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รู้พวกเขาแค่เดินอยู่ดีๆแต่จู่ๆก็มีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นแค่นั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าสาเหตุมาจากอะไรจะบอกว่าเกิดจากการต่อสู้ก็ไม่น่าจะใช่เพราะมันมีแต่แรงสั่นสะเทือนไม่มีเสียงระเบิดของแรงปะทะ ระหว่างที่กำลังงุนงงอยู่นั้นแรงสั่นสะเทือนของพื้นดินระลอกที่สองก็ตามมา เหยอกังรู้สึกได้เลยว่ามันรุนแรงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยแรงสั่นสะเทือนครั้งที่สองนี้เกิดขึ้นราว10 วินาทีก่อนจะค่อยสงบลง นี่มันเรื่องอะไรกันเหยอกังกำลังประเมินสถานการณ์ว่าเขาควรจะทำอะไรดีเพราะเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนที่พื้นดินสั่นสะเทือนโดยไร้สาเหตุ นี่เขาควรจะพาพระสนมหลบหนีออกจากที่นี่เลยดีไหมเหยอกังเริ่มคิดที่จะลี้ภัยอีกครั้ง แต่ก่อนที่ความคิดจะได้ไปไกลกว่านี้แรงสั่นสะเทือนระลอกที่3ก็ตามมา บัดซบนี่มันเรื่องวิปริตบ้าบออันใดกัน ระหว่างที่เหยอกังกังผู้คนในเขตบ้านเช่ากำลังหวาดวิตกกับเหตุแผ่นดินไหวประหลาดนี้อยู่นั้น คนอื่นๆที่อยู่ในหมู่บ้านซิงหลานและเขตดูแลของสำนักเทียนหลงเองก็พบเจอกับเรื่องไม่คาดฝันนี้เช่นกัน ในตอนแรกก็แค่ประหลาดใจแต่พอหลังจากผ่านแรงสั่นไหวครั้งที่3ไปความรุนแรงมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น จากความงุนงงก็กลายเป็นความกังวลจากความกังวลก็กลายเป็นความตื่นตระหนก แต่ก็ยังนับว่าโชคดีที่หลี่หลินเทียนอยู่ในหมู่บ้านเด็กหนุ่มได้สั่งการคนจากหอผู้พิทักษ์ให้กระจายคำสั่งของเขาให้ทุกคนออกห่างจากตัวบ้านแล้วไปรวมตัวกันอยู่ในที่แจ้ง หลี่หลินเทียนตัดสินใจได้เร็วมากหลังจากเกิดแรงสั่นสะเทือนระลอกที่สองชาวบ้านในเขตชุมชนก็อพยพออกจากอาคารบ้านเรือนกันจนหมดแล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับแรงสั่นสะเทือนในระลอกที่3จบพอดี ซึ่งหลังจากจบแรงสั่นสะเทือนในระลอกที่3แล้วหลี่หลินเทียนก็ยังไม่คิดว่าเรื่องจะจบลงจึงยังไม่ได้หยุดคำสั่งอพยพของตนเพราะนอกจากเขตชุมชนแล้วก็ยังมีเขตอื่นอยู่อีก อย่างพวกเขตการค้าเขตอุตสาหกรรมรวมไปถึงเขตบ้านเช่าที่เหยอกังกำลังปักหลักอยู่ แรงสั่นสะเทือนระลอกแล้วระลอกเล่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องยิ่งเป็นรอบหลังๆยิ่งรุนแรงมากขึ้นและระยะเวลาของแต่ละรอบก็ยิ่งนานขึ้นในระลอกที่4แรงสั่นสะเทือนอยู่นานถึง1นาที ระลอกที่5 2นาที ระลอกที่6 4นาที ระลอกที่7 8นาที ระลอกที่8 16นาที ระลอกที่9ครึ่งชั่วโมง และระลอกที่10เป็นระลอกสุดท้ายซึ่งเป็นระลอกที่เกิดแรงสั่นสะเทือนมากที่สุดและกินเวลายาวนานที่สุดถึง1ชั่วโมงเต็ม ความรุนแรงของระลอกนี้ทำให้ผู้คนมากมายรู้สึกกังวลถึงบ้านเรือนของพวกเขาว่าจะพังทลายลงมาหรือไม่ แต่กลับกันความกังวลของลีหลินเทียนนั้นไม่ใช่เรื่องว่าอาคารบ้านเรือนจะทนได้หรือเปล่า สิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นถึงพังไปก็สามารถสร้างใหม่ได้ แต่สิ่งที่เขากังวลในตอนนี้ก็คือในช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวระลอกที่10นี้เขารู้สึกได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดใต้พื้นดินโดยรอบ พลังงานนี้แผ่กลิ่นไอเบาบางออกมาเบาๆหากไม่ใช่ระดับบรรพชนยุทธอย่างเขาแล้วคงไม่มีใครสัมผัสถึงพลังงานนี้ได้ และยิ่งแรงสั่นสะเทือนระอีกทิบสีบนี้ผ่านไปนานเท่าไหร่ลีหลินเทียนก็สัมผัสถึงมันได้มากขึ้นเท่านั้น และยิ่งสัมผัสมันได้มากเท่าไหร่ความกังวลของเขาก็ยิ่งมากขึ้นตามกันเพราะเขาเกรงว่าที่ใต้พื้นดินของหมู่บ้านซิงหลานนี้จะมีตัวอะไรอาศัยอยู่หรือไม่ ความกังวลกัดกินจิตใจเขาไปตลอด1 ชั่วโมงจนกระทั่งมาถึงแรงสั่นสะเทือนสุดท้ายที่มาพร้อมกับแรงระเบิดพลังงานที่มองไม่เห็น ลีหลินเทียนหน้าซีดเป็นไก่ต้มเพราะตกใจกับพลังงานมหาศาลนี่ที่อยู่ก็ซัดผ่านเข้ามา สีหน้าของเขาทำให้ศิษย์น้องที่อยู่ข้างๆกับหน่วยผู้พิทักษ์บางคนที่อยู่ใกล้ๆถึงกับใจคอไม่ดีและอดไม่ได้ที่จะสอบถามว่าลีหลินเทียนเป็นอะไร แต่พอคุยกันแล้วเขาก็ได้รู้ว่ามีเพียงเขาคนเดียวที่สัมผัสได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดนี้ หลังจากดูท่าทีอีกราวๆ10 นาทีเมื่อรู้สึกว่าเหตุการณ์น่าจะสงบลงแล้วลีหลินเทียนจึงให้ผู้คนแยกย้ายกันกลับบ้านได้ เพราะแรงสั่นสะเทือนแต่ละรอบจะทิ้งระยะห่างกันไม่เกิน1 นาทีลีหลินเทียนจึงคิดว่าน่าจะสิ้นสุดแล้วบวกกับพลังงานที่ระเบิดออกมาในตอนสุดท้ายจึงคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ถึงแม้ลีหลินเทียนจะพอมีมูลให้คาดเดาได้บ้างแต่พวกชาวบ้านนั้นไม่เหมือนกันพวกเขาไม่เหมือนผู้บ่มเพาะที่มีความแข็งแกร่ง จึงยังมีความกังวลและลังเลอยู่พอสมควรเห็นแบบนั้นลีหลินเทียนก็บอกไปถึงการคาดเดาระยะห่างของแผ่นดินไหวที่เขาสังเกตเห็นเมื่อผ่านมาเกิน10 นาทีแล้วจึงไม่น่าจะเป็นปัญหา โดยที่เว้นเรื่องพลังงานแปลกประหลาดที่เขาสัมผัสได้เอาไว้ ได้ฟังคำอธิบายของลีหลินเทียนเหล่าชาวบ้านธรรมดาแม้จะยังมีความวิตกอยู่บ้างแต่ก็เชื่อคำพูดของลีหลินเทียนจึงแยกย้ายกันกลับบ้านของตนเองไป ส่วนลีหลินเทียนก็ให้ศิษย์น้องของตนกลับสำนักไปก่อนโดยให้พวกเขาไปตรวจสอบดูว่ามีอะไรเสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งนี้หรือไม่ ส่วนเขาก็แยกตัวไปเพื่อทำอะไรบางอย่าง หลังจากแยกทางกันหลี่หลินเทียนก็เดินไปทั่วหมู่บ้านซิงหลานด้านหนึ่งก็ตรวจดูความเรียบร้อยอีกด้านหนึ่งก็พยายามตรวจสอบพลังงานลึกลับดังกล่าว และหลังจากตรวจสอบอยู่กว่า3 ชั่วโมงหลี่หลินเทียนก็ได้รู้ว่าไม่เพียงหมู่บ้านซิงหลานเท่านั้น แต่เขตการดูแลของสำนักเทียนหลงเกือบทั้งเขตเลยที่มีพลังงานลึกลับนี้กระจายออกมา นี่มันคืออะไร พลังจิตวิญญาณก็ไม่ใช่แต่ก็ไม่ใช่คลื่นพลังของสิ่งมีชีวิตข้าไม่เคยเจอพลังงานแบบนี้มาก่อนเลย แล้วแบบนี้ข้าควรจะทำเช่นไรมันอันตรายหรือเปล่าข้าก็ไม่รู้หากท่านอาจารย์อยู่ก็ดีสิบางทีท่านอาจจะรู้ก็ได้ลีหลินเทียนนึกถึงอาจารย์ผู้เก่งกาจขึ้นมา แต่แล้วก็ต้องส่ายหน้าไปมาอย่างอ่อนใจ ไม่สิบางทีท่านอาจารย์ก็คงไม่รู้หรอกหลี่หลินเทียนนึกถึงอาจารย์ของอีกครั้งอาจารย์ของเขานอกจากความคิดที่ผิดแผกแล้วสามัญสำนึกก็เรียกได้ว่าต่ำกว่าเกณฑ์ของคนทั่วไปคงไม่รู้เรื่องลึกลับแบบนี้หรอก กับอาจารย์ของเขาปรึกษาเรื่องทุบตีคนน่าจะได้คำตอบมากกว่าเสียอีก ท่านอาจารย์ของเขาในบางมุมก็เหมือนกับศิษย์น้องของเขาจริงๆหลี่หลินเทียนนึกถึงไปลู่หลินกับหลินเหยาที่กำลังอยู่ต่างแดนในใจก็อดเปรียบเทียบทั้งสองคนไม่ได้ หลังจากไม่ได้รู้อะไรเพิ่มหลี่หลินเทียนก็กลับสำนักไปทั้งอย่างนั้น ในวันถัดมาผู้ใหญ่บ้านก็มาหาเขาที่สำนักตั้งแต่เช้าเดิมทีก็คิดว่าที่หมู่บ้านน่าจะได้รับความเสียหายจึงมาแจ้งเรื่องกับเขา แต่พอหลี่หลินเทียนมาถึงยังห้องรับแขกก็พบว่านอกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วยังมีคนอื่นอีก6คน และหนึ่งในนั้นก็เป็นคนคุ้นหน้าที่เขาเพิ่งพบหน้าไปเมื่อวาน ท่านเหยอกังงั้นหรือ ท่านชายที่หนึ่งได้พบกันอีกแล้วหลี่หลินเทียนเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างเหมือนว่าจะมีงานกำลังวิ่งเข้าหาเขา ที่เขาคิดแบบนี้ก็เพราะตอนนี้เหยอกังไม่ได้นั่งที่เก้าอี้รับแขกแต่ยืนอยู่ด้านหลังสตรีนางหนึ่งที่กำลังนั่งนิ่งด้วยท่าทางมีมารยาทราวกับชนชั้นสูง คารวะท่านชายที่หนึ่ง เกรงใจไปแล้วท่านผู้ใหญ่บ้าน ไม่เลยไม่เลยผู้ใหญ่บ้านประสานมือตอบด้วยรอยยิ้ม จริงสิท่านมาวันนี้คงมีเรื่องที่ตัดสินใจไม่ได้สินะหลี่หลินเทียนตรงเข้าประเด็น แต่เขาก็ใช้น้ำเสียงหยอกล้อที่เป็นกันเองบรรยากาศจึงไม่ได้ดูอึดอัดเหมือนกับการพบกับผู้มีอำนาจที่อื่นๆเป็นเช่นนั้นเลยขอรับเป็นเรื่องของพวกเขาขอรับผู้ใหญ่บ้านผายมือไปทางกลุ่มของสนมซูที่นั่งอยู่ถัดจากเขา เห็นหลี่หลินเทียนมองมาสนมซูก็เอ่ยปากกล่าวทักทาย ข้าน้อยซูหลี่ยินดีที่ได้พบท่านชายลำดับที่หนึ่ง กิริยาท่าทางของสนมซูราวกับเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่ท่วงท่างดงามราวกับนาฏศิลป์ ทำเอาผู้ใหญ่บ้านที่นั่งอยู่ไม่ไกลถึงกับจิตใจเหม่อลอยไป ท่านสุภาพเกินไปแล้วหลี่หลินเทียนตอบกลับด้วยรอยยิ้มเมื่อครู่นี้แม้จะไม่ได้เหม่อลอยไปเหมือนกับผู้ใหญ่บ้านแต่ก็ถูกท่วงท่าและกิริยาของอีกฝ่ายดึงดูดไปวูบหนึ่ง ช่างเป็นสตรีที่น่ากลัวเหลือเกินหรือนี่คือวิชาสะกดจิตที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวถึงหลี่หลินเทียนคิดในใจ เขาคิดไปถึงเรื่องฟุ้งซ่านที่ไปลู่หลินคุยโม้ให้เขาฟังในอดีตซึ่งมันก็เป็นแค่เรื่องขำๆที่ไปลู่หลินพูดไปโดยไม่ใส่ใจอะไร แต่ดูท่าศิษย์ของเขาจะคิดเป็นจริงเป็นจังเสียแล้ว ไม่ทราบว่าแม่นางซูหลี่มีเรื่องอันใดหรือ จะว่าเช่นไรดีถ้าจะให้อธิบายก็คงยืดเยื้องั้นข้าขอพูดแต่เรื่องสำคัญก็แล้วกัน สนมซูกล่าวขึ้นก่อนจะเล่าเรื่องที่มาที่ไปกับจุดประสงค์ที่มาพบเขาในวันนี้ ข้ามีนามว่าซูหลี่เดิมทีเป็นสนมเอกขององค์จักรพรรดิหายานแต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงภายในราชวงศ์ข้าจึงต้องพาบุตรชายและบุตรสาวหลบหนีออกจากอาณาจักร การเปลี่ยนแปลงนี้หมายถึงการแย่งชิงบัลลังก์ใช่หรือไม่อันที่จริงหลี่หลินเทียนอยากจะใช้คำว่ากบฏแต่ก็กลัวจะไม่สุภาพจึงได้ใช้คำนี้แทน ทางด้านสนมซูที่ได้ยินคำถามนางก็พยักหน้ารับ หนานเคอชิงเหยียนน้องชายต่างมารดาของจักรพรรดิหยานคนผู้นี้คือต้นตอของความชั่วร้าย เขาฉวยโอกาสตอนองค์จักรพรรดิทรงประชวรลอบวางยาพิษพระองค์ จากนั้นก็ไล่สังหารทายาทขององค์จักรพรรดิทุกคนอย่างเลือดเย็นเพื่อลบคนที่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมนั้นออกไปจากนั้นก็ชิงบัลลังก์มาเป็นของตนเอง โชคดีที่หน่วยองค์รักษ์ประจำตัวของข้ารู้ตัวเสียก่อน จึงได้แอบพาข้าและลูกๆหลบหนีออกมา พวกเราถึงยังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ งั้นหรือราชวงศ์นี่มีแต่เรื่องน่ากลัวจริงๆก็อย่างที่ท่านกล่าวราชวงศ์นั้นน่ากลัวจริงๆสนมซูกล่าวย้ำคำของลีหลินเทียนอันที่จริงนางอยากจะบอกว่าราชวงศ์นั้นน่ารังเกียจแต่ก็กลัวจะเป็นภัยกับตนจึงไม่ได้พูดออกมาเพราะหากคนของราชวงศ์มาได้ยินต่อให้เป็นคนละราชวงศ์กันมันก็เป็นปัญหาอยู่ดีแล้วก็ที่ข้ามาในวันนี้ก็เพราะอยากจะขอลี้ภัยมาเป็นผู้อยู่อาศัยของที่นี่สนมซูกล่าวเข้าเรื่องหลัก นี่คือจุดประสงค์ในการมาครั้งนี้ ได้ยินคำขอของอีกฝ่ายลีหลินเทียนก็นิ่งไปเขาควรจะตอบตกลงดีหรือไม่ จากที่ฟังพวกนางก็แค่ถูกลากเข้าไปในวังวนแห่งอำนาจไม่ได้มีความผิดอะไรการจะรับพวกนางเข้ามามันก็ได้อยู่หรอก แต่ทางอาณาจักรหยานล่ะจะมาก่อเรื่องกับสำนักเทียนหลงหรือไม่ เห็นลีหลินเทียนนิ่งเงียบสนมซูก็ไม่ได้กล่าวอะไรเพิ่มนางรู้ว่าลีหลินเทียนกำลังใช้ความคิดอยู่หากไปเซ้าซี้มากเข้าอาจจะเป็นผลเสียได้ ใช้เวลาคิดอยู่ 2-3 นาทีสุดท้ายหลี่หลินเทียนก็คิดว่าอาณาจักรหยานอยู่ตั้งไกลคงไม่ส่งคนมาถึงที่นี่หรอกมั้งหรือต่อให้มาก็คงจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะเห็นว่ามีสงครามคงจะไม่มีเวลามาตามหาเด็กสองคนนี้หรอกน่าจะพอมีเวลาให้อาจารย์ของเขากลับมาถึงตอนนั้นก็ให้อาจารย์จัดการเรื่องนี้ ลีหลินเทียนนึกถึงไปลูหลินก็ตาสว่างวาบเขาพร้อมที่จะทิ้งเรื่องวุ่นวายให้อาจารย์ของเขาแล้ว ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่